บิ๊กซีสวัสดีครับบิ๊กซีสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้านะที่เดินนะครับช้อปปิ้งนะอยู่ในห้างนะครับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะสาขาอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้านะครับเข้าสู่บูธจัดกิจกรรมดีๆนะครับจากทางนิยมยีนนะครับนำสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะอยู่ด้วยกับผมนะครับตะนครินทร์นะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย นิยมยีนมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับซื้อหนึ่งตัวคุณลูกค้าจ๋าตั้งใจฟังนะครับซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยทุกรุ่นทุกแบบนะครับไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับที่ทางนิยมยีนนะนำมาฝากมาต้อนนะครับพี่น้องชาวอุบลวันนี้คุณลูกค้าจ๋าผ่านไปผ่านมานะครับแวะดูก่อนได้นะครับแวะชมก่อนได้เลยทดลองสวมทดลองใส่ก่อนตัดสินใจซื้อได้นะวันนี้นิยมยีนของเรามาจัดหนักจัดเต็มนะครับถึงบิ๊กซีอุบลราชธานีเลย นิยมยีนของเรานะครับเป็นแบรนด์สินค้าของคนไทยนะครับเราจึงก็อกเข้าใจนะในสรีระของคนไทยเป็นอย่างดีเลยเราจึงตัดเย็บนะครับและออกแบบนะเพื่อรองรับสรีระของคนไทยและคนเอเชียนะครับก่อนที่เราจะตัดเย็บและออกแบบนะครับเรามีการฟังคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋าเรามีการ กองคอมเมนต์นะบอกเลยก่อนที่เราจะตัดเย็บและออกแบบนะครับเรามีการฟังคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับรับรองเลยนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วคุณลูกค้าจะได้สวมใส่นะครับ พอเหมาะพอตัวคุณลูกค้าเลยนะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋าซื้อไปแล้วนะครับคุณลูกค้าใส่นะจะช่วยคุณลูกค้านะครับเก็บหุ่นพางหุ่นได้เป็นอย่างดีเลยโอ้สวัสดีพี่สาวทั้งสองนะครับแวะดูก่อนได้นะพี่นะแวะชมก่อนได้เลยนาทีทองนาทีถูกรอบนี้รอบ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับคุณลูกค้าจ๋า สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณขออนุญาตนะครับเปิดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะยี่สิบนาทีนี้เท่านั้นนะครับยี่สิบนาทีนี้เท่านั้นเลยแวะดูก่อนนะแวะชมก่อนได้เลยนะครับคุณลูกค้าจ๋าโอ้โหสวัสดีพี่สาวทั้งสองท่านเลยนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับแวะดูสินค้าจากทางนิยมยีนก่อนได้นะครับซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวเลยพี่กระเป๋าคุณผู้หญิงนะครับแยกด้านนั้นเลยนะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋าด้านนั้นกระเป๋าคุณผู้หญิงนะครับโอ้โหนิยมยีนของเราวันนี้นะครับ แยกเป็นสัดส่วนให้คุณลูกค้าเลยกางเกงพาชิโน่นะครับกางเกงยีนผู้ชายนะครับกางเกงยีนของผู้หญิงโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าสามารถเลือกเป็นแบบง่ายๆเลยนะบอกเลยทดลองสวมทดลองใส่ได้จ้ะพี่จ๋า ซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวได้เลยนะครับอยากจะได้สวยๆเท่ๆเก๋ๆนะครับเหมือนในหุ่นเลยนะหรืออยากจะได้สวยกว่าในหุ่นนะครับมีในกระบะให้คุณลูกค้าเลือกอีกมากมายกันทีเดียวสนอกสนใจจ้ะพี่จ๋าโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าจูงมือกันมาแพ็คคู่เลยวันนี้ซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับผู้หญิงหนึ่งตัวได้ผู้ชายหนึ่งตัวได้นะครับค้าสีค้าไซส์ค้าแบบได้เลยนะครับวันนี้โอ้โหราคาของแถมนะครับ สินค้าของแถมนะครับต้องเท่ากับราคาสินค้าที่ขายนะหรือต่ำกว่าจ้ะพี่จ๋าโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าสามารถเลือกกันก่อนได้เลยนะครับไม่มั่นอกมั่นใจในไซส์นะไม่มั่นอกมั่นใจในราคานะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราก่อนได้เลยพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายของเรานะครับคอยวัดไซส์นะคอยแนะนำนะครับคอย support คุณลูกค้านะครับประจำในส่วนของเคาน์เตอร์นิยมยีนเลย แวะดูก่อนได้จ้ะพี่จ๋าทดลองสวมทดลองใส่กันได้เลยนะถูกอกถูกใจค่อยตัดสินใจซื้อนะครับโอ้คุณลูกค้าจ๋าวันนี้สุดพิเศษจริงๆคุณลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวนะบอกเลย สนอกสนใจชิ้นไหนนะครับหยิบใส่ตะกร้านะครับหยิบใส่รถเข็นของคุณลูกค้าได้เลยหรือคุณลูกค้าท่านไหนนะครับไม่มั่นอกมั่นใจในไซส์ไม่มั่นอกมั่นใจในราคานะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราได้เลยนะให้พี่ทีมงานของเรานะครับวัดไซส์ให้ได้นะครับหรือคุณลูกค้าอยากจะวัดไซส์ด้วยตัวเองนะครับแนะนำคุณลูกค้านะวัดที่คอของคุณลูกค้าได้ก่อนเลยจ้ะพี่จ๋าวัดที่คอของคุณลูกค้าได้ก่อนนะครับเบื้องต้นเนาะหรืออยากจะวัดด้วยสายวัดนะครับเรามีบริการสายวัดให้คุณลูกค้านะครับอยู่ที่เสาป้ายราคาทุกเสาเลยคุณลูกค้าจ๋าสามารถหยิบจับองวัดตัวกางเกงหรือวัดเอวของคุณลูกค้าได้เลยจ้ะพี่จ๋า โอ้โหสวัสดีพี่ชายทั้งสองคนฝั่งนั้นนะนิยมยีนซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวพี่ซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวได้เลยวันนี้คุณลูกค้าจ๋านิยมยีนของเราจัดหนักจัดเต็มนะครับทำถึงมากๆเลยนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษรอบ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนคุณลูกค้าจ๋าท่านไหนนะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ ขณะนี้อยู่นะครับคุณลูกค้าสาสามารถเดินตรงเข้ามาหาเราเลยนะครับสนอกสนใจในโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราคุณลูกค้าสามารถเดินตรงเข้ามาหาเราก่อนได้เลยนะครับแวะดูก่อนได้แวะชมก่อนได้ทดลองสวมทดลองใส่ก่อนตัดสินใจซื้อก่อนได้จ้ะพี่จ๋าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเลยแวะมาดูสินค้าจากทางนิยมยีนก่อนเราก็ดีใจแล้วนะครับ โปรโมชั่นนะครับนาทีทองนาทีถูกรอบนี้รอบสุดพิเศษนะครับคุณลูกค้าจ๋าเหลืออีกสิบสี่นาทีเท่านั้นคุณลูกค้าจ๋าโอ้สวัสดีชายนะครับแวะดูก่อนได้นะพี่นะ แวะชมก่อนได้นะครับหาไซส์ไหนไม่เจอแจ้งทีมงานของเราได้เลยนะครับ ทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้จับดูเนื้อผ้าของเราก่อนได้โอ้คุณลูกค้าจ๋าบอกเลยสำหรับนิยมยีนของเรานะผลิตจากกระบวนการนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทั้งนั้นนะยังสร้างแบบยีนที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทยรวมไปถึงนะครับเนื้อผ้านะให้ความสัมผัสนุ่มยืดหยุ่นกระชับทรงนะครับระบายอากาศได้ดีมากๆเลยครับคุณลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าผ่านมาเจอมาเจอวันนี้เท่ากับคุณลูกค้าโชคดีมากๆเลยแวะดูก่อนนะครับแวะทดลองสวมทดลองใส่ก่อนตัดสินใจซื้อได้นะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋าผ่านมาเจอมาเจอวันนี้โอ้โหคุณลูกค้าจ๋าจัดเต็มจัดหนักกับเราได้เลย ดูไซส์ไหนพี่หาได้นะครับแจ้งได้เลยนะแจ้งทีมงานของเราได้นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะทดลองสวมทดลองใส่ได้นะพี่นะ ทดลองสวมทดลองใส่เนาะโอเคโอ้โหคุณลูกค้าจ๋า รับรองเลยใส่นิยมยีนของเราจัดว่าดีนะครับจัดว่าเด็ดนะในส่วนของผู้ชายใส่นะครับจะเน้นในเรื่องของความคมเข้มความเท่ความมีสไตล์นะครับแบบไม่ซ้ำใครเลยคุณลูกค้าจ๋าหรือส่วนของคุณผู้หญิงใส่นะครับจะมีกลิ่นอายในความเซ็กซี่โอ้คุณลูกค้าจ๋าใส่แล้วคุณผู้หญิงท่านไหนใส่แล้วนะครับจะเซ็กซี่นะครับตามแบบฉบับของตัวเองเลย มาก่อนนะครับมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะมาช้าบูบีบูบีนะคุณลูกค้าจ๋าโอ้โหสวัสดีคุณต้าสุดหล่อนะวันนี้แวะดูนิยมยีนก่อนได้นะพี่นะซื้อหนึ่งตัวฟรีหนึ่งตัวได้เลยนะพี่นะโอ้โหสุดหล่อของเราวันนี้จัดหนักจัดเต็มกับเราเลยอุ้ยขนาดเขียดเธอได้อีพอ
I want that red velvet, I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it.
แวะดูก่อนนะแวะชมก่อนนะจ๊ะพี่สาว โอ้โหเนาะ ลองทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้เลยนะวันนี้สูงร้อยแปดสิบมาเลยจัดเต็มจัดหนักกับเราได้เลยคุณลูกค้าจ๋าใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ต้องใส่นิยมยีนนะบอกเลย แบบนี้ได้หรือยัง เอาได้แล้วเนาะโอ้ได้ไปสองตัวแล้ววันนั้นใช่ไหมโอ้โหวันนี้สามารถจัดเพิ่มเติมได้นะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะวันนี้ โอ้ยร้อยเก้าเก้าส่วนด้านหน้านะจ๊ะด้านเก้าเก้าส่วนด้านหน้านะจ๊ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสองเก้าเก้าด้านหน้าเลยจ้ะ คูปองได้นะวันนี้คุณลูกค้าจ๋า โอ้โหพิเศษสุดคุณลูกค้าจ๋าเราย้ำเลยวันนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับได้ส่วนลดกางเกงยีนไปแล้วนะซื้อกางเกงยีนไปแล้วนะครับ มีบัตรสมาชิกบิ๊กบิ๊กซีนะครับคุณลูกค้าจ๋ามีบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์ ไม่เหมือน เออนิยมยีนมันหนากว่านะมันแบบคงทนนะบอกเลยคุณลูกค้าจ๋าโอ้โหพี่ชายสุดหล่อของเราไปลองมาแล้วนี่ รับรองเลย ใส่ได้ไหมพี่ใส่ได้เนาะโอ้โหคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยเลือกสีได้เลยจ้ะพี่จ๋าเลือกสีได้เลยเนาะ รับรองเลยครับถูกอกถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนเนาะใส่และ สองไหนจ๊ะ สอง เอ็กซ์ แอล มีนะจ๊ะ สอง เอส เหรอจ๊ะโอ้ไซส์เด็กไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ไซส์เด็กแนะนำอ่าแผนกเด็กอ่อนนะจ๊ะ <laughs> เนาะ ไซส์เด็กแนะนำเด็กอ่อนเนาะ บอกจะเอาไซส์ สอง เอส โอ้ย อีแม่ขอย
I ain't worried about nothing.
ได้ใช่ไหมครับลองใช่ไหมเรารู้ว่าไง
You're sitting pretty impatient, girl. I know you gotta put them in hours. Baby, make it harder. You're sending pic after picture, girl, give me fire. You know I'm always on the night shift, and you can stand these nights alone. Yeah, you don't need no explanation. 'Cause baby, I'm the boss at home. <laughs> I ain't gotta go to work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work. Let your body do the work, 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 work. We can work from home. Oh, oh. We can work from home. Oh, oh. Let's put it in motion. Girl, give me a promotion. Let's make it feel like a vacation. Turn a bed into an ocean. We don't need nobody. I just need your body. Nothing but sheets in between us. Ain't no getting up early. You know I'm always on the night shift, and you can stand these nights alone. Yeah, you don't need no explanation, 'cause baby, I'm the boss at home. I ain't gotta go to work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work. Let your body do the work, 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 work. We can work from home. We can work from home. We can work from home. Yeah. We can work from home. You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars. That's when you'll need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took a note, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, A, A, A. Under my umbrella. Ella, Ella, A, A. These fancy things will never be.